สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ผมก็จะมารีวิวคาเฟ่แมวนะคะ นี่เลยค่ะป้ายของน้อง Okashi Cat Cafe ค่ะ อยู่ที่ปทุมธานีนะคะราคาค่าเข้าก็ประมาณ100ต่อคนค่ะ เขาก็จะมีถุงเท้าให้แล้วก็ขนมแมวเลียให้นะคะเรามาดูกันเลยนะคะว่าน้องๆจะน่ารักขนาดไหน ตามมาเลยค่ะ ตอนเข้าเราต้องถอดรองเท้าไปก่อนเข้านะคะ แล้วเขาก็มีเครื่องดื่มแล้วก็อาหารให้เราเลือกทานนะคะ อาหารให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราล้างมือกันก่อนนะคะ ค่าแรกเข้าก็จะมีถุงเท้าแล้วก็แมวเลียนะคะ ค่าแรกเข้า100 บาทนะคะ
น้องหิวเหรอ น้องน่ารักไหมลูก ตัวนี้น้องชื่ออะไร มีชื่ออยู่ตรงนู้นนะลูก
ไงบูตะ
บูตะเหรอ ตัวนี้ล่ะลูก
โทโรไม่น่าก็ดานาโบะ น่าจะชื่อน้องๆนะคะ
มีบูตะ
มีติ๋มฮันนี่แล้วก็ทัตสึ ทาโกะ มาจิ โร คุมะโดริ น้องน่ารักจังเลย
น้องง่วง น้องง่วงหรือเปล่า
กฎการเล่นกับน้องนะคะ ก็คือไม่ป้อนอาหารให้น้องแมว ให้น้องเลียมือแล้วก็เลียเท้านะคะ ไม่ดึงหางหรือทำน้องแรง ไม่อนุญาตให้อุ้มน้องแมว ไม่รบกวนน้องแมวที่หลับอยู่ ตัวนี้ชื่อโดรินะคะ เพิ่งตื่น
คันหรือเปล่า สีเทาใช่ไหม
รักมากเลยค่ะ น้องอันจะกินขนมแมวเดีย
ดูมองใหญ่เลย หิวหิวน้องหิว
อ่า
ยังไม่หมดเลย
ไม่หมดเลย ขอมือหน่อย ขอมือ
อ่ะ กินเก่งจังเลย
น้องแมวที่นี่ก็มีคลิปเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่าจะมีอะไรน่ากินบ้าง หนูอยากสั่งอันนี้ค่ะ ก็มีขนมเครื่องดื่มค่ะ แล้วก็มียากิโซบะ แล้วก็สปาเกตตี้ เครื่องสมูทตี้ แล้วก็มีไอติม DIY เองค่ะ โอ้ มีหลายอย่างน่าทานมากเลยค่ะ
สั่งอะไรครับ
หนูอยากสั่งขนมปังสังขยา แล้วก็คุกกี้ ครีมช็อกโกแลต เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าจะน่าทานขนาดไหน
ถ้าวันธรรมดาก็คิวสุดท้าย2 ทุ่ม
ตัวนี้ก็น่ารักค่ะ
สีอะไรลูก
สีส้มๆน้ำตาลน้ำตาล น้องพันธุ์สก็อตติชนะคะ เนื้อขนสั้นขนยาวค่ะ คุมะนะคะ น้องกินเก่งทุกตัวเลยค่ะ โอ้ กินหมดแล้ว กินอยู่ ตื่นมาได้กินกินเลยอ่ะ ว้าว น่ารัก หมดยัง หมดแล้ว อุ้ย น้องกินเก่งเหมือนกันนะเนี่ย หมดแล้วหมดแล้ว ตัวหนึ่งมามองด้วยผมว่าอยากกิน ตัวหนึ่งมา กินอยากกินนะแม่ ของหนูก็เป็นช็อกโก้คุกกี้นะคะ มาแล้วค่ะ น่ารักน่าทานมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ นักกินมาแล้วค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ เวลาเขาก็จะเปิดเกมนะคะ ทำให้น้องสนใจมากเลยค่ะ มันเป็นพวกนกค่ะ มาดูน้องกันเลยนะคะ น้องๆน่ารักไหมคะ หนูให้อาหารน้อง หนูพอใจแล้วค่ะ แล้วทุกคนชอบคลิปนี้ไหมคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบายเจอคลิปหน้านะคะ อย่าลืมแวะมานะคะ น้องน่ารักมากเลยค่ะ